สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน เปิดตัวโครงการลายแทงผ้าไทย สืบสานภูมิปัญญาสู่การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์
นอแล บ้านเกตแล้วก็บ้านทุ่งฟ้าฮ่าม ทุกท่านพอจะทราบไหมคะว่าลายไหนเป็นของบ้านใคร เดี๋ยวเราจะแจกให้แล้วก็ไปตามหาลวดลายกันเองนะคะ โดยที่เดี๋ยวเราจะมีครูให้อยู่ดีระหว่างทางก็คงจะเห็น อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันนะคะ
ทั้ง 3 ชุมชน คือชุมชนท่องเที่ยวOTOPนวัดวิถี โดยจะเริ่มที่เส้นทางแรก ลายแทงผ้าไทยน่าน ชุมชนบ้านเก็ต ชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุหลายร้อยปี อพยพมาจากพื้นที่ 12 ปันนา สาธารณรัฐประชาชนจีน บ้านเก็ตเป็นชุมชนไทยลื้อ มีแหล่งทอผ้าและจำหน่ายผ้าทอไทยลื้อที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เช่นลายน้ำไหล ซิ่นป้อง ซิ่นม่าน และซิ่นคำเคิบที่มีเอกลักษณ์วิจิตรบรรจงด้วยเทคนิคการทออันหลากหลาย เป็นผ้าทอย้อมสีจากธรรมชาติ เช่น เปลือกเมล็ดโกโก้ และยังมีการออกแบบผ้าทอลายที่คิดค้นขึ้นใหม่ เช่นลายการเดินทาง ลายดอกชมพูภูคา ทางจุฬาและพช.ก็ได้มอบประกาศนียบัตรให้ป้าหลอมผ้าทอโบราณด้วยนะคะ ที่นี่มีผ้าทอมากมาย เป็นเสื้อผ้าต่างๆ ที่มีลวดลายสวยงามและก็ราคาถูกค่ะหลังจากนั้นเราก็ได้ทดลองทำเวิร์กช็อปผ้าทอ ที่ใช้เปลือกเมล็ดโกโก้ในการย้อมสี ออกมาสีสันเป็นเทรนด์ธรรมชาติสวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะลายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ค่ะ แล้วไปต่อกันที่โกโก้วัลเล่ค่ะ ที่นี่มีการทำช็อกโกแลตจากโกโก้ เป็นเวิร์กช็อปให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองทำกันค่ะ ก็สนุกสนานมากมายเลยทีเดียว มีร้านของเขาอยู่ด้วยในโครงการค่ะ เป็นร้านที่เก๋ๆแล้วก็นั่งสบายมีเครื่องดื่มต่างๆมากมาย ไม่ไกลกันก็เป็นสวนโกโก้ของทางโกโก้วัลเล่นะคะ ลูกโกโก้นี่ลูกใหญ่โตมากเลยทีเดียว แล้วก็มีหลายพันธุ์ค่ะ เขาก็นำสีจากเปลือกโกโก้นั้นมาย้อมเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ร้านเครื่องเงินดอยซิลเวอร์ค่ะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดน่าน แล้วก็มีการทำเครื่องเงินอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกช็อปมากมายค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยทีเดียว เป็นของอิ้วเมี่ยนนะคะ แล้วก็ไปกันที่วัดร่องขุ่นค่ะ เมื่อไปเชียงรายแล้วพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องไปวัดร่องขุ่น เพราะว่าเป็นอีกวัดที่มีสถาปัตยกรรมอลังการงดงามมากเลยทีเดียว มีทั้งสีทองสีเงิน และเราได้พบอาจารย์เฉลิมชัยด้วยค่ะ เป็นโชคดีมากเลย ที่วัดนะคะ เราก็ได้เดินเล่นและนักท่องเที่ยวเยอะมากๆค่ะ โดยเฉพาะชาวยุโรปมากันเยอะมากเลย แม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ อันนี้ในบริเวณวัดก็มีร้านขายของต่างๆ แล้วไปที่อำเภอฝางค่ะ ไปท่องเที่ยวหมู่บ้านวัฒนธรรมบ้านยาง ทางเข้าหมู่บ้านนั้นจะมี ดอกไม้ดอกกัลปพฤกษ์ที่กำลังออกดอกสวยงาม และไปที่โรงงานหลวงฝางค่ะ ชมพิพิธภัณฑ์พื้นที่มีชีวิต ตามวิสัยทัศน์การพัฒนาโรงงานหลวง และพื้นที่โดยรอบให้เป็นพื้นที่เพื่อการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตามศาสตร์พระราชาค่ะ ก็รำลึกถึงพระองค์ท่าน แล้วก็ชมบรรยากาศต่างๆค่ะ เมื่อย้อนไป 50-60 ปีก่อนนะคะ ใกล้กันก็คือดอยคำค่ะ ที่นี่มีชาที่น่าซื้อมากมาย เราก็ได้ซื้อชาแดงกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่หมู่บ้านค่ะ บ้านฝางนั้นมีสตรีทอาร์ตมากมาย แทบจะมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ บ้านแทบทุกหลังนั้นจะมีการทาสีตกแต่งต่างๆ แล้วก็ไปต่อกันที่สุกี้ยูนนานค่ะ ที่ร้านนั้นก็มีคนคับคั่งเลยแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ มีอาหารจีนหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นสุกี้ยูนนานนะคะ แล้วก็มีหมั่นโถขาหมูค่ะ อร่อยมากมายเลยที่นี่ผักก็ตักกันได้แบบไม่อั้นนะคะ จะตักกี่จานกี่รอบก็ได้ค่ะ เป็นเหมือนบุฟเฟ่ผัก แล้วขึ้นไปที่ดอยอ่างขางค่ะ ไปชมบรรยากาศต้นไม้ในช่วงหน้าร้อน และท้องฟ้าสว่างใสสวยมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่อยากลองแนะนำให้ไปเที่ยวค่ะ แล้วเราก็เดินทางไปที่บ้านนอแลหรือชนเผ่าดาราอ้าง หรือที่เรียกว่าปะหล่องนะคะ ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่นี่นะคะ ทั้งสาวทั้งผู้สูงวัยนั้นจะแต่งกายกันด้วยสีสันฉูดฉาดงดงามมากเลยทีเดียว เป็นชาติพันธุ์ที่น่ารักมากเลย เราก็ทดลองทำเวิร์กช็อปกับชาวบ้านค่ะ ตกแต่งลวดลายต่างๆบนผ้านะคะ อันนี้ก็ครบทุกวัยค่ะ ตั้งแต่เด็กวัยกลางคนวัยผู้ใหญ่เราก็ได้ทดลองที่จะแต่งชุดของดาราอ้างหรือปะหล่องกันด้วยค่ะ กับดีไซเนอร์คนดังคุณแจ็ควรวัฒน์ค่ะ แล้วก็มีอาจารย์ทิติรัตน์จากจุฬาร่วมในการแต่งชุดในครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์ทางด้านผ้าพื้นเมืองค่ะ โดยเฉพาะสีแดงเราก็เดินเที่ยวชมหมู่บ้านอีกเล็กน้อย แล้วก็ขึ้นไปที่ดอยอ่างขางค่ะ ลองไปเที่ยวชมดอยอ่างขางในช่วงหน้าร้อนบ้าง ไปชิมยำสตรอเบอรี่ค่ะ และหลังจากนั้นก็เดินเล่นที่สวน 80 ด้านหน้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ก็ยังมีแปลงดอกไม้และพืชผักต่างๆ เรียกว่าที่ดอยอ่างขางนั้นเที่ยวกันได้ทุกฤดูกาลเลยล่ะค่ะ ฤดูหนาวก็จะหนาวมากๆเลยที่นี่ แต่ฤดูร้อนนั้นเขาก็ยังมีแปลงดอกไม้ให้ได้เที่ยวชมกันอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าร้านกาแฟของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางค่ะ จากนั้นไปแวะเที่ยวชมสวนส้มที่ฝางค่ะ ส้มนี่ลูกโตมากเลย และไปที่น้ำพุร้อนฝาง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทีนี้ก็เดินทางจากเชียงใหม่ไปยังเชียงราย และไปถึงที่เชียงแสนในเวลาค่ำ ไปทานอาหารกันที่บริเวณริมน้ำโขง ฝั่งตรงข้ามคือลาวค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยลาวนั้นจะงดงามและมีการพัฒนาอย่างใหญ่โตกันขนาดนี้เลยนะคะ แสงสี ในยามค่ำคืนนั้นสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ได้เวลาพักผ่อนในยามค่ำคืน ก่อนจะตื่นเช้ามาที่เชียงแสน มานั่งชมวิวบรรยากาศแบบนี้นะคะ ริมฝั่งประเทศลาวค่ะ ก็โอ้โหสองฝั่งนั้นสวยงามมากค่ะ แล้วไปเที่ยวกันที่วัดพระธาตุผาเงา เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ต้องไม่พลาดของจังหวัดเชียงราย มีวัตถุโบราณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมาย เราก็ได้รำลึกถึงเรื่องราวย้อนอดีตที่วัดพระธาตุผาเงาแห่งนี้ จากที่วัดนั้นเราก็นั่งรถสองแถวท้องถิ่นขึ้นไปที่สกายวอล์กเชียงแสนค่ะ ไปชมวิวบรรยากาศริมฝั่งโขงที่สามารถเห็นได้ทั้งฝั่งไทย ลาว และเมียนมาค่ะ เป็นอีกสกายวอล์กหนึ่งที่น่าตื่นเต้นหวาดเสียวเลยทีเดียว คนก็ไม่ได้เดินกันเยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราก็ใจกล้าค่ะเดินไปก็ตุ้มๆต่อมๆมองไปด้านล่างก็หวาดเสียวเลย ก็จะมีต้นไม้ต้นนี้ล่ะค่ะ เป็นแลนด์มาร์ค เป็นไฮไลท์ของสกายวอล์กเชียงแสนค่ะ บังเอิญวันนั้นก็ใส่ชุดสีเดียวกันกับต้นไม้เลยล่ะค่ะ แดงขาว ก็เลยดูสิคะกลมกลืนกันไปเลยค่ะ ลองไปเที่ยวกันนะคะสกายวอล์กเชียงแสน แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่ชุมชนสุดท้ายค่ะบ้านทุ่งฟ้าฮ่าม ที่เชียงราย เป็นเส้นทางสุดท้ายของลายแทงผ้าไทย ประชากรส่วนใหญ่อพยพมาจากภาคอีสาน ตั้งแต่ปี 2508 เลย เป็นการหนีภัยน้ำท่วม ระยะแรกนั้นมาเพียง 10 ครอบครัว แล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นตามลำดับ ส่วนใหญ่อพยพมาจากขอนแก่น ศรีสะเกษ อุดรธานี และอุบลราชธานี ที่นี่มีการทอผ้าที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนอีสาน ด้วยเทคนิคที่ใช้การขีดลายเป็นรูปต่างๆ การทอยกดอกมัดหมี่ที่ติดตัวมาจากอีสาน โดยมีทักษะและความรู้เรื่องการทอผ้าอย่างครบวงจรเลยทีเดียว ตั้งแต่การปลูกฝ้าย การเก็บและการปั่นฝ้าย ผูกลายมัดมาทอเป็นผืน ทั้งผ้าผืนและผ้าลายยกดอก และมีชื่อลายของกลุ่มเรียกว่าลายโยนก เป็นการรวมลายต่างๆ ลวดลายของเรื่องเล่ามาจากตำนานของเวียงหนองหล่ม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจีโอพาร์คเชียงราย มีทั้งหนองน้ำและปางควาย มีเรื่องเล่าของเมืองที่จมหายไปกว่า 1,000 ปีมาแล้ว จากการเกิดแผ่นดินไหวที่รอยเลื่อนแม่จัน เราก็เดินชมพิพิธภัณฑ์เวียงหนองหล่ม ย้อนอดีตเรื่องราวก่อนจะไปปิดท้ายทริปที่วัดน้ำเงิน หรือวัดร่องเสือเต้น เป็นวัดที่มีสีน้ำเงิน แทบจะทุกมุมเลยสวยงามมาก นี่ก็คือเส้นทางลายแทงผ้าไทย อัตวิถีพัตราข้ามพรมแดน เชื่อมโยงวิจัยและวิชาการสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ